Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่องวันหนึ่งอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะพาคุณไปดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยกัน วันนี้นะคะเราก็เดินไปแล้ว เอ่อ เราตั้งเวลาไว้ หกสิบห้า นาที ประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้านาทีเนาะ อ่า เราเดินไปแล้ว สามสิบเจ็ด นาที เอ้ย เราเดินไปแล้ว ยี่สิบแปด นาทีนะคะ เกือบ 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 สามสิบ เนาะ เหลืออยู่ สามสิบเจ็ด นาที ก็ถือว่าโอเคนะ วันนี้ฝนตก แล้วเราก็เดินก่อนหน้านี้ประมาณ เราเดินที่เครื่องประมาณ สี่ นาที ก็เกือบเกือบราว สามสิบสอง นาทีนะคะ ถ้ารวมทั้งหมดเนาะ เมื่อวานที่เราไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าเราไม่อยากอัด เพราะว่ามันขี้เกียจ เราไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เราเมื่อวานเราโยคะไป เราไม่ได้เดิน แล้วก็ด้วยความที่มันจะพูดเรื่องเดิมๆเก่าๆ เราก็เลยไปหาข้อมูล ไปหาอะไรมาที่จะมาพูดเพิ่มเติมนะคะ มาวันนี้ว่าเราจะมาพูดถึงอะไรกัน เราจะมาพูดถึงการนอนหลับกันนะคะ เราไปดูคลิปของ เอ่อ หมอแพทย์แผนจีนของเกาแก้โรคหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เขาบอกว่าการนอนมันเกี่ยวข้องกับการที่จะเป็นซึมเศร้าหรือไม่ อย่างเช่นเป็นต้นนะคะ คือถ้าเรานอนไม่ดีอ่ะ มันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราด้วย คือจะเห็นหลายคนที่แบบเป็นสุขภาพจิตตั้งแต่เด็กๆ หรือแบบ เพราะว่ามันมีมูลเหตุก็คือชอบเล่นโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่เรานะ เรา เราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคลิป คือชอบเล่นโทรศัพท์ แล้วก็พวกชุดที่ดูซีรีส์แล้วก็ไม่หลับไม่นอนอ่ะ เออ หรือไม่ก็ทำงานหักโหมจนเลยเวลานอนมาแล้ว แล้วก็มันมีสภาวะเสี่ยงด้วย แล้วก็ถ้าใครไม่ดูแลตัวเอง คือไม่รู้จักตัวเองว่าควรนอนตอนไหนหรือควรอยู่กับตัวเองตอนไหน การไม่อยู่กับตัวเอง การไม่รู้จักตัวเอง มันก็ทำให้เราป่วยได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกเออ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยน คือเราอะ คือคุณหมอหรือแม่เราจะบอกว่าการนอนมันสำคัญกับเรามาก เพราะว่าหลังจากที่เราพักฟื้นร่างกายมาแล้วก็สนใจเกี่ยวกับนอนตั้งแต่เรียนเลยอะ ตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ เรา เราใส่ใจการนอนตอนที่เราเรียนมัธยมอะ มัธยมปลายมัธยมต้นเรานอนประมาณสองทุ่มนะ เออ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มยี่สิบ สองทุ่มสามสิบมั้ง ถ้าจำไม่ได้ จ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าต้องตื่นประมาณตีห้าหกโมงก็นอนสองทุ่มนี่แหละ แล้วก็พอจบมาก็เวลานอนมันก็สับเปลี่ยนกัน แต่เราด้วยที่มันมาพักฟื้นจริงๆอ่ะ เรานอนเรารู้สึกว่าเราพยายามนอนประมาณแรกๆอะนอนสองทุ่มสามทุ่มประมาณนี้ สองทุ่มสามทุ่ม และหลังๆก็หลังๆหลังจากออกโรงพยาบาลก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มไปๆมาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นสองทุ่มสามทุ่มเหมือนเดิม เราก็เลยรู้สึกว่าเออการนอนมันสำคัญกับเราแบบมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนโฟกัสที่การนอนการพักผ่อนมันเป็นการ อ่าสุขภาพส่งเสริมกำลังใจให้เราแบบมีกำลังใจในการ ถ้าเรานอนดีมันก็จะทำให้เราแบบ มีสิ่งดีๆแบบรู้สึกว่าแฮปปี้อารมณ์ดีนะคะ แล้วถ้าเรานอนไม่ดีมันก็ทำให้เราแบบหงุดหงิดหรือแบบอะไรต่างๆได้เนาะ อืม รู้สึกว่าการนอนอะ มันเราให้ความสำคัญกับการนอนกับการออกกำลังกายมาก สุขภาพกายสุขภาพใจมาก แล้วก็เราให้โฟกัสกับการนั่งสมาธิมาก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  แล้วรู้สึกว่าการที่เราแบบโฟกัสที่การนอนการนั่งสมาธิแล้วแบบเราทำแบบนี้เป็นกิจวัตรกิจวัตรอะ มันเห็นผลมากเพราะว่าเป้าหมายเราคืออะไรตึ๊บเป้าหมายแล้วก็เป้าหมายย่อยมันทำอะไรเพื่อจะได้รับรองรับเป้าหมายนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำนะคะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า อันนี้คือจากหนังสือที่เราทำมาเป็นอีบุ๊ก อันนี้มันก็มันจะมี เราก็เขียน มันเป็นบุ๊กสั้นๆเนาะ อันนี้เรา เราทำเราทำเป็นอีบุ๊กขายนะคะ เป็น เอ่อนั่นแหละไฟล์อีบุ๊กแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ เราขายอยู่ในพวก Facebook ไม่ก็ ไอ จี นะคะ ถ้าใครอยากไป ติดตามก็ติดตามได้นะ เออ หรือแบบ นั่นแหละ อ่า อยากอ่านเราตอนนี้เราขายประมาณ สามสิบ บาทนะคะ เป็นภาษาไทย สามสิบ บาท อันนี้ ห้าสิบ นะคะ รวมทั้งหมดก็เป็น แปดสิบ นะ ถ้าซื้อสองไฟล์เนาะ เออ เราเขียนตั้งแต่ เขียนตั้งแต่ สองพันยี่สิบ สี่ ตั้งแต่ที่เรายังไม่เข้าโรงพยาบาล ตอนนั้นอะเรา ได้แบบ เออ มันตกตะกอนก่อนที่เราจะแบบ ตั้งแต่อายุ สิบห้า เลยใช่ป่ะ ตั้งแต่อายุ สิบห้า จนถึงแบบ อายุ สิบ ยี่สิบ ตอนนั้นก็รู้สึกว่า เออ ยี่สิบ แล้ว เออ มันก็มีอะไรตกตะกอนแล้ว แล้วก็นำมาเขียน แล้วพอ มันก็จะมีเหตุการณ์ เหตุการณ์ เราเขียนวันที่ แปด เดือนแปด สองพันยี่ สองพันยี่สิบสี่ ใช่ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากนั้นอีกหลายเดือน เดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกา แล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็รับการรักษา แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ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  รู้สึกว่า เฮ้ยแบบ เราต้องขอบคุณตอนนั้นมากที่เราได้รับการรักษา เพราะว่ามันทำให้แบบสุขภาพจิต mindset ความคิดเราเปลี่ยนมาก แล้วก็เรากลับมาดูแลสุขภาพจิตแบบมากๆ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ที่เราเขียนน่ะ เขาเรียกอะไร เล่มนี้ที่เราเขียนตั้งแต่ที่เราอะ เราใช้ เราทำจริงนะคะ ทุกคนมันเป็นแบบ เหมือนแบบ how to อ่ะ เป็นเหมือนหนังสือ how to ที่แบบ แล้วก็รวมด้วยประสบการณ์ชีวิตของเราตั้งแต่ที่เราแบบเข้าโรงพยาบาลมา แล้วตั้งที่เราเรียนไปด้วย แบบรักษาสุขภาพจิตไปด้วย ตั้งแต่ที่เราใช้เวลานี่เกือบ ตั้งแต่อายุสิบห้าเนาะ ตั้งแล้วยี่สิบเอ็ดก็ประมาณหกปี หกปีนะคะ ที่เราแบบใช้เวลารักษาเนี่ย คือแม่เราบอกว่าคนที่แบบเป็นสมาธิสั้นหรือแบบอะไรตั้งแต่เด็ก หรือเรา อันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะคะ คือเราเล่าให้ฟังว่า เออ เขาอาจจะกินยาเด็กตอนเด็กๆอะ ตอนที่เราไปโรงพยาบาลอะ เขาบอกว่า แม่เราบอกว่าเขา เขาใช้เวลารักษาตั้งสิบปีเราก็จะหาย เฮ้ย คือเรายังไม่สิบปีนะ เราหกปีเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราให้เวลาตัวเองหน่อย เราอาจจะแบบรักษาโดยไม่ต้องใช้ยาเลย ถึงแม้เราจะไม่ได้กินยานอนหลับ แต่เราก็กินยาที่รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยนะคะ ก็อยากให้มีกำลังใจด้วยว่า เออ ถึงแม้เราจะกินยามาหลายปี แต่ก็สามารถรักษาให้ฟื้นฟูฟูได้ง่ายๆมาก ถ้าคุณดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจตามที่หมอสั่ง หมอห้ามอะไร คุณก็ทำตามว่า เออ หมอห้ามสิ่งนี้ ต้องไม่ทำสิ่งนี้นะ แล้วก็หมอ หมอให้ทำสิ่งไหนก็ทำสิ่งนี้นะ แบบนี้ แล้วถ้าอย่างเช่น การนอน การนอนเนี่ยสำคัญมากกับทุกๆ ทุกๆโรคเลย การนอน การกิน การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญที่สุด การกินก็ไม่กินแอลกอฮอล์ ไม่ยุ่งกับสารเสพติด ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ที่เราทำนะ แล้วก็การ การนอนก็นอนประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะ นอนประมาณ สองสาม ทุ่ม สี่ทุ่ม อย่างนี้เป็นต้น ไม่เกิน ห้าทุ่ม จนถึงตื่นก็แล้วแต่ว่ามันจะตื่นเท่าไหร่ แล้วก็การกินการนอนการออกกำลังกายของเราก็เน้นการที่ทำแบบอะไร movement ในแต่ละวันให้มัน ให้มันเคลื่อนไหวอะ ไม่โยคะก็เดิน ไม่เดินก็ออกเครื่อง เออ อย่างนี้เป็นต้น รู้สึกว่า เฮ้ย สุขภาพเราแบบมันดีมากๆ แล้วเวลาเราคุยกับเพื่อน คุยกับเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อน เราแบบมีเพื่อนสนิทคนนึงในชีวิตเราอะ เรามีเพื่อนสนิทคนนึง เราก็จะมาคุยแบบ เออ ปรึกษาเรื่อง เพื่อนก็จะมาชอบให้คำปรึกษาใช่ไหม เราก็จะมา เราก็จะให้คำปรึกษาเพื่อน เพราะปกติเราก็จะพบกันแบบตัว ตัวเป็นๆ ก็จะให้คำปรึกษาหรือไม่ก็คุยเล่นกันไป แต่ด้วยความที่ห่างกันไป แล้วก็ เออ คุยกันแบบเพื่อนปรึกษาเพื่อนอะ เออ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบ เราเราเหมือนเรามีเพื่อนปกติอะเราไม่ค่อยได้ติดต่อกัน แต่ถ้าถ้าถ้าเขาลงถ้าเขากลับมาบ้านเขาก็จะ ติดต่อเราแล้วก็แบบไปเจอกันประมาณนี้นะคะ เขาเรียกอะไรอะ เป็นเพื่อนที่สนิทมากคนหนึ่งอะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาแบบ ถ้าเขาเหนื่อยจากการเรียนหรืออะไรแล้วก็คุยเราเป็นคนที่เหมือนให้คำปรึกษานะเออเราชอบให้คำปรึกษาหรือแบบเราชอบรับฟังเราเป็นคนที่ชอบรับฟังแบบให้คำปรึกษาหรือไม่ก็แบบเหมือนเราอยากเป็นนักจิตบำบัดมากนักจิตวิทยามากอยาก ค่อนข้างที่จะชอบพวกทางจิตวิทยามากๆศึกษาแบบเออค่อนข้างที่จะลึกอยู่แต่ด้วยความที่แบบ มัน ศึกษาในที่นี้ก็คือเราศึกษาด้วยตัวเองเราดูคลิปดูพี่ขุนเขาดูอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับแบบพัฒนาตัวเองจิตวิทยาแบบอะไรเกี่ยวกับที่มัน เชิงลึกอะเกี่ยวกับสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำแบบนี้นะเออเราต้องดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจนะแล้วก็การพูดแบบนี้นะมันสมควรที่จะพูดกับผู้พูดแบบนี้นะเราควรที่จะรับฟังแบบนี้นะแบบเราควรที่จะให้กำลังกำลังใจตอนไหนนะเราควรที่จะทำอย่างนี้อย่างนี้นะ มันเป็นแบบแพทเทิร์นเลยค่ะมันสอนให้เราเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราสามารถเป็นแบบคนคนที่เราอยากเป็นได้เราสามารถรักตัวเองได้เราสามารถแบบจากคนที่ไม่เคยรักตัวเองมาก่อนหรือจากที่คนที่เคยแบบไม่ชอบอะไรในตัวเองมากมายหรือแบบทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้นะแล้วก็ เกาะ ปอกเปลือกตัวเองออกมาแล้วก็คายออกมาแล้วก็อยู่กับตัวเองได้กว่าเราจะรักตัวเองได้เราต้องผ่านมรสุมเจออะไรยากๆมาก่อนนะคะเหมือนเราจะรักตัวเองได้เราต้องแบบโด โดนอ่าเหมือนรถอะที่แบบมีถนนขรุขระขรุขระก็จะมีหลุมมีบ่อแล้วก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปจนกว่าจะถึงถนนที่มันราบเรียบอะมันก็ใช้เวลาค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าถนนชนบทหรือแบบที่มันเป็นอ่าถ้าถนนนั้นอะมีหลุมมีบ่อซ้ำยังมีฝนตกแล้วแบบ เราขับไปมันก็จะมีเปื้อนโคลนเปื้อนอะไรใช่ไหมแต่พอจะไปถนนที่มันเรียบๆถ้าฝนมันตกมันก็จะชำระล้างล้างแบบล้างรถไปเลยอะ นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยจริงว่ะ เออ รู้สึกแบบนี้นะแล้ว เราอะ เราก็ทำอะไรต่างๆ เออรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันดีต่อเรามากๆ แต่ก่อนอะเราไม่ค่อยจะเห็นค่าตัวเท่าไหร่ว่าเออการใช้ชีวิตมันดีนะเพราะว่า เราใช้ชีวิตไปแล้วเราก็มองเห็นแต่ภาพคนอื่นว่าเฮ้ยเราอยากเป็นแบบนั้นว่ะโอ๊ยทำไมเราไม่ได้เป็นแบบนั้นวะเรายังไม่พอใจแต่ก่อนนะยังไม่พอใจกับตัวเองแต่ปัจจุบันอะพอใจแล้วพอใจแล้วแบบเออพอใจแล้วแบบอยู่ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย การที่เราอยู่แบบนี้อะ มันทำให้เราแบบแฮปปี้มาก เพราะว่าอะไรเนี่ยนะคะทุกคน มันมีความเครียดน้อยมาก มีแรงกระตุ้นกับความเครียดน้อยมาก แล้วเราก็ได้ทำตามชีวิตเราได้นอนเต็มที่ ได้เล่นเต็มที่ ได้ออกกำลังกายเต็มที่ ได้กินอย่างเต็มที่ แล้วมันไม่มีอะไรที่แบบต้องไปกังวลว่า เฮ้ย เราแบบไม่ เราพูดสิ่งนั้นผิดไปหรือเปล่า โอ้ เราทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า เราไม่มีสิ่งนี้แล้วนะคะ คือแบบมันเป็นอะไรที่ Amazing มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่า เออ เราเหมาะกับการที่จะมาอยู่เป็นเจ้านายตัวเอง เราเหมาะที่จะทำงานฟรีแลนซ์ เราเหมาะที่จะทำแบบอยู่กับบ้าน เออ เราไม่เหมาะที่จะแบบ ที่จะออกไปข้างนอกอะ เพราะว่าในแต่ละวันเราเจออะไรมาแล้วเรา เรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้มันเป็นกิจวัตรมากกว่า เพราะว่ากิจวัตรที่เราทำอะ เรา happy กับตัวเองมาก happy ที่สุด happy แบบ happy มากที่ตัวเองอะก้าวข้ามผ่านหลายๆอย่างหลายๆด่าน หลายๆสถานการณ์หลายๆบททดสอบมาแล้ว แล้วมันรู้สึก happy ที่สุดแบบมันมีความสุขมากอะในตัวเองอะถ้าเออเราจะมาพูดน้ำหนักเราประมาณเท่าไหร่ห้าสิบแปดนะคะ สองสามเดือนที่ผ่านมาห้าสิบแปดเอ้ยไม่ใช่สองสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนสิงหากรกฎาคมประมาณเนี้ยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดคือมันไม่ไม่เพิ่มไม่ลดอ่ะมันประมาณห้าสิบแปดแล้วก็สองสาม สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณห้าสิบแปดมันยังไม่ขึ้นเลยนะมันมันห้าสิบแปดอยู่ประมาณนี้อ่ะมันก็เริ่มคงที่แล้วก็รู้สึกว่าเออเราพอใจกับน้ำหนักแล้วเพราะว่าหุ่นเราก็ไม่ได้หุ่นเราไม่ได้แบบอวบอ้วนหรืออะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอใจในหุ่นของเราถึงแม้มันไม่ได้ผอมแบบผอมแบบเห็นกระดูกแต่เราก็พอใจว่าเออเราพอใจอะหุ่นเราเป็นแบบนี้แต่ที่เราออกกำลังกายเพราะว่าเราต้องการให้สุขภาพกายสุขภาพจิตเราดีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นที่ต้องโฟกัสอะไรแบบมากเกินไปแล้วก็โฟกัสแค่ทีละอย่างแล้วก็ทำอะไรให้มันแบบเป็นขั้นเป็นตอนรู้สึกสติรู้สึกว่าสติเราเริ่มครบเมื่อวันนี้นะคะวันนี้เรานอนสองถึงสามทุ่มแล้วก็ตื่นเก้าโมงครึ่งคือแบบนอนเกือบสิบเอ็ดนาชั่วโมงอ่ะนี่คือมันเยอะมากแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้อยู่ได้มากๆมันเป็นการอยู่ได้ที่แบบมันเห็นคุณค่าของการมีอยู่มันเห็นคุณค่าของการสงบนิ่งมันเห็นคุณค่าของการที่แบบเรามีอ่ะอย่างเช่นเราจะมาเล่าอะไรให้ฟังถ้าเรารู้สึกว่าเรามีสิ่งสิ่งไหนอ่ะแล้วเราสำนึกรู้คุณสิ่งสิ่งนั้นอ่ะสิ่งสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นมาอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะสิ่งสิ่งนั้นก็จะแบบมันเราสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นสิ่งนั้นก็จะแบบมันเพิ่มเหมือนผลิดอกออกไปอ่ะถ้าเรารู้สึกแบบ gratitude ขอบคุณถ้าเรารู้สึกแบบ happy ที่มีมาเรารู้สึกพอใจในสิ่งที่มีอ่ะเราก็จะมีความสุขใช่ไหมเราก็จะดึงดูดสิ่งที่น่ะสิ่งที่แบบไว้เดียวกัน energy เดียวกันอ่ะเข้ามา ถึงทางกลับกันถ้าเราไม่พอใจสิ่งไหนอะเราก็จะดึงดูดสิ่งที่เราไม่พอใจอะอยู่เรื่อยๆ มันเป็นแบบมายความคิดอะมันเหมือน manifest อะทุกคน ถ้าเราพอใจหรือแบบกระทำสิ่งไหนหรือแม้ทุกอย่างอะเราต้องคือคันยอมรับไปก่อนว่าเราไม่มีหรือมีอะไร แล้วก็ยอมรับสิ่งที่เป็น แล้วก็ขอบคุณสิ่งที่แบบขาด สิ่งที่ขาดด้วยนะ ขอสิ่งขอบคุณสิ่งที่ขาด ขอบคุณสิ่งที่มี แล้วก็ขอบคุณที่แบบทุกอย่างมันผ่านมาเป็นประสบการณ์ของเรา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่องน้อยๆของวันหนึ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย